สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาก็จะเจอช่องสี่ช่องแบบนี้นะครับ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่ช่องนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ให้ให้ทุกคนเลือกอันนี้เลยนะครับ Facebook Live Post Emoji ราคาถูกที่สุดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการอีโมจิอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นหัวใจให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่หน้าเฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำห้าสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสักห้าสิบให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อพอกดสั่งซื้อทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นเลยแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์อีโมจิคน อีโมจิชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง เว็บไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ